สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่มณีพามาตำหมากถั่วเด้อพี่น้อง ตำหมากถั่วแซ่บๆ กัน นี่หมากพริก พริกแห้ง โขลกกันเลย เสร็จเรียบร้อย เราก็เอาหมากถั่ว ถั่วมาตำนะคะ ถั่วแหล่เด้อพี่น้อง ถั่วแหล่ผสม ขอโทษเด้อจ้า ตำพริกแล้วก็ฉุน ใส่ลงไป หมากถั่วมันจะรุ่นใหญ่ๆ หมากถั่วบ้านนอกมันสิเป็นจั่งซี้ล่ะจ้า มันสิเป็นแบบรุ่นใหญ่ๆ อวบๆ แม่มณีก็บ่ได้ปลูกดอกจ้า ได้มาอยู่ตลาด ถั่วแหล่เนี่ย น้ำตำถั่วผสมถั่วแหล่ โอเค เราก็ตำกันเลย แม่มณีย้ายหม่อง ก็ใกล้ๆ ติดกันกับเฮือนนี่ล่ะจ้า เฮือนแม่ เพราะว่าตำอยู่เตียงมันตำบ่ค่อยได้ กล้องมันสะเทือน ตำอยู่นี่เลยพี่น้อง จ้า เอาประมาณส่ำนี้ล่ะ ใส่มะเขือเทศ ใส่หลายๆ มันค่อยนัวเด้อพี่น้อง แม่มณีมักบักเขือเทศ ยามแพงก็แพง อันนี้ปลาร้าของแซ่บของนัว ปลาร้าขวด ตามมาด้วยชูรสอย่างเดียว น้ำตาลจักหน่อย อ่ะ ใส่หลาย บักนาวบ่ทัน น้ำปลา โอ้ บักนาวเก็บจากสวนหอมขนาด โอเค เฮาก็ตำ นี่แหละ มันวางบ่ถืกหม่อง เพิ่นก็สะเทือนแหน่ โอ้ย หอม หอมแท้เนาะ ยั่วน้ำลายแท้เนาะ ใส่น้ำตาลจักหน่อย สุดยอด หน่อยหนึ่ง หน่อยหนึ่ง โอ้ย มาหลายแต่หน่อยหนึ่ง จ้า บัดนี้เฮาก็มาเทใส่ถาดเด้อพี่น้อง ตำถั่ว นี่จ้ะตำถั่วแม่มณีมีผักกาดมีต้นหอมกินกับ มาแซ่บนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บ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  จ้า ตำถั่วสุดยอด นี่จ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่มณีนำแหน่เด้อจ้า เป็นกำลังแรงใจให้แม่มณีได้เฮ็ดคลิปต่อไป มีคลิปใหม่ๆมาลงให้ทุกมื้อเด้อพี่น้อง จ้า แม่มณีก็สิได้ไปกินตำถั่วแล้วเด้อ หิวข้าวแล้วจ้า ส่ำนี้ล่ะจ้า หวัดดีจ้า